เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเรามีธุรกิจ SME เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งของเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นค่ะภาครัฐจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพกลุ่มธุรกิจนี้เป็นอย่างมาก อย่างโครงการล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นโครงการพัฒนาผู้ส่งออกรุ่นใหม่ หรือ Young Exporter from Local to Global หรือว่า YELG ค่ะ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ทางกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จะใช้เป็นแรงผลักดันในการสร้างผู้ส่งออกหน้าใหม่ให้เติบโตได้อย่างมั่นคง โดยมีหน่วยงานของภาครัฐและภาคีเครือข่าย คอยเป็นพี่เลี้ยง คอยเป็นช่องทางในการต่อยอดเพิ่มมากขึ้นนะคะ และปีนี้ค่ะ เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขึ้นอย่างหนัก แต่ทางด้านเศรษฐกิจก็จะต้องเดินต่อไปนะคะ กระทรวงพาณิชย์จึงได้มีแผนในโครงการนี้ค่ะ จะมีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ช่วงคนไทยต้องรู้ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมมีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่พร้อมส่งออกไปยังต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการภาคเกษตร วิสาหกิจชุมชน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการ SME และบุคคลทั่วไปที่สนใจจะก้าวสู่ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ โครงการ Young Exporter from Local to Global หรือ YELG นั้น นับว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจไม่น้อยครับ เพราะกระทรวงพาณิชย์มุ่งผลักดันให้ผู้ส่งออกหน้าใหม่ เตรียมความพร้อมที่จะโกอินเตอร์สู่ตลาดต่างประเทศ โดยการจัดการอบรมความรู้ที่สำคัญต่อการพัฒนาสินค้าเพื่อการส่งออก แนวความคิดทางการตลาด การจัดการด้านระบบโลจิสติกส์และกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้แก่ผู้ประกอบการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ซึ่งในปีนี้แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จะทวีความรุนแรงมากขึ้น แต่ความหวังในการทำธุรกิจจะต้องไม่ถดถอย ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อโอกาสนั้นมาถึงครับ
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักกับภาคธุรกิจ SME นะคะ และอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าธุรกิจ SME นั้นเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไปข้างหน้า ปัจจุบันนี้ค่ะมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ผู้ส่งออกรุ่นใหม่เกิดขึ้นจำนวนมาก ล่าสุดค่ะทางกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จึงมีการจัดโครงการเพื่อให้ความรู้ด้านการค้าระหว่างประเทศขึ้นนะคะ เพื่อที่จะผลักดันสินค้าไทยให้บินไกลสู่ตลาดโลกค่ะ โครงการนี้จะน่าสนใจขนาดไหน และจะสร้างประโยชน์อย่างไรให้กับบ้านเราบ้าง ไปร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ท่านเอกฉัตรศรีตวรรัตน์ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปลงลึกถึงรายละเอียดของโครงการนี้ค่ะ อยากจะให้ท่านให้คำนิยามของYoung Exporter ค่ะ
คือจริงๆคำว่า Young Exporter เนี่ยนะฮะจริงๆถ้าโดยตัวคำว่า Young Exporter จริงๆมันนึกถึงอายุแต่จริงๆมันไม่ใช่อายุนะครับ
ค่ะ
มันเป็นลักษณะของ ผู้ประกอบการ SME นะฮะที่เขามีผลิตภัณฑ์ของตัวเองใช่ไหมเขามี
ค่ะ
Product ตัวเองแต่เขาอยากขยายตลาดหรือบริการของเขาเนี่ยออกไปสู่ตลาดนอกประเทศหรือต่างประเทศ
ค่ะ
นะฮะเขาก็ โครงการเราเนี่ยก็เลยจะ เอาพวกที่ต้องการพัฒนาทางด้านตลาดเนี่ยมีสินค้าและพัฒนาตลาดเข้าโปรแกรม
ค่ะ
นะฮะโดยเข้ามาฝึกอบรมอะไรกับโครงการต่างๆของกรมและกิจกรรมของกรมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วแนวคิดของการพัฒนาโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะท่าน
ที่มาที่ไปเนี่ยโดยเป็นนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์นะฮะท่านมองว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
real sector ก็คือผู้ประกอบการ SME นี่แหละที่จะไปมีบทบาทต่อเศรษฐกิจของประเทศตัวจริงท่านก็เลยมีแนวคิดว่าเนื่องจากมีจำนวนเยอะด้วยประมาณ3ล้านรายเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
อยู่ในท้องถิ่นภูมิภาคนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยท่านก็เลยคิดว่า น่าจะพัฒนาเขาให้ความรู้เขาเพื่อจะได้ สร้างรายได้แล้วก็กระจายรายได้แล้วก็ พัฒนาเศรษฐกิจของชาติไปในตัว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะโดยก็ท่านก็เลยริเริ่มให้ทางกรมเนี่ยมาจัดโครงการที่เรียกว่า Young Exporter from Local to Global นะฮะ
ค่ะ
YELG
ค่ะ
นะฮะก็ ทำขึ้นมาก็จริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่3เราทำมา 2ปีแล้วนะฮะโดยพื้นฐานคือว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการ SME หรือ Micro SME เนี่ยที่มี Product แล้วจดทะเบียนหรือเป็นผู้นำวิสาหกิจชุมชนหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ก็เข้ามา เข้าโครงการนี้เพื่อพัฒนาความรู้ด้านการค้าระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วรายละเอียดรวมไปถึงกิจกรรมในโครงการ YELG เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะท่าน
องค์ประกอบของ YELG คือว่าจริงๆแล้วในโครงการนี้มันมีการ พัฒนาให้ความรู้อยู่2ระยะ
ค่ะ
ระยะแรกเนี่ยก็จะเป็น ความรู้เรื่องการสร้าง inspiration
ค่ะ
นะฮะเปลี่ยน mindset ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการค้าไม่ใช่มีเฉพาะในประเทศยังมีผู้ต้องการสินค้าของท่านนอกประเทศเหมือนกัน
ค่ะ อา
เพียงแต่ว่าเราหา demand ให้เจอก็คือสร้าง
ค่ะ
inspiration โดยการ ระยะแรกเนี่ยก็คือสร้างโดยการวิธีให้ผู้ที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมหรือว่าผู้ประกอบการทางด้านการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมา พูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วการเริ่มต้นหรือการค้าขายกับต่างประเทศไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมพี่เตย
อืม
ถ้าหา demand และหาความต้องการที่ถูกต้องได้มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ
ส่วนในระยะที่2เนี่ยเราก็จะให้พวกที่มี ผู้ประกอบการที่มีเป็นนิติบุคคลที่มีจดทะเบียนแล้วเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
เป็นผู้วิสาหกิจชุมชนเนี่ย เข้ามาเรียนรู้ในเชิงลึกว่าพัฒนาสินค้ายังไงดูดีมานยังไงใช่ไหมฮะแล้วก็ทำตลาดยังไงพัฒนา
อืม ค่ะ
Product เนี้ยให้ตรงตามกับความต้องการของตลาดได้อย่างไร
ค่ะ
นะฮะก็เป็นโครงการที่เป็น2ระยะระยะแรกจะเป็น1วันระยะที่2จะประมาณ
ค่ะ
3-4 วันครับ
อืมค่ะแล้วรูปแบบในการพัฒนาผู้ส่งออกรุ่นใหม่เนี่ยคือเราเข้าไปสนับสนุนส่งเสริมในด้านใดบ้างคะนอกเหนือจากสองขั้นนี้อะค่ะ
ถ้าเสร็จจาก2ระยะนี้แล้วนะครับเราก็จะมีกิจกรรมให้เข้าไปร่วมด้วยนะฮะอย่างเช่นสามารถ
ค่ะ ค่ะ
สมัครเข้า โครงการ SME Proactive
ค่ะ
หรือเข้ากิจกรรมกรมต่างๆได้นะฮะอย่างเช่นเรามีกิจกรรม ที่เป็นการส่งเสริมการตลาดเนี่ยหลายกิจกรรมอย่างเช่นในงานแฟร์พวกนี้ก็จะเป็น New Face ที่ได้ชื่อว่าเป็น New Face หรือ Young Exporter อะไรเงี้ยหรือว่ารุ่นใหม่ใช่ไหมเข้าไปอยู่ใน
ค่ะ
section นั้นเนี่ยฮะเพื่อทดลองตลาด
อ๋อค่ะ
นะฮะแต่เนื่องจากตอนนี้ ใน สถานการณ์โควิด ส่วนใหญ่งานแฟร์พวกนี้เราพัฒนาไปบนแพลตฟอร์มแต่กลุ่ม
ค่ะ
category พวกนี้ก็ยังอยู่
ค่ะ
นะฮะที่จะเข้าไป ทดลองตลาดได้
ค่ะ
นะฮะแล้วนอกจากนั้นเราก็จะได้มีการเข้า Export Clinic จากผู้เชี่ยวชาญเวลาเราจัดพวก Export Clinic เชิญทูตพาณิชย์ ต่างประเทศเวลาไลฟ์สดเนี่ยพวกนี้ก็สามารถเข้า มาร่วมโครงการได้ด้วยครับ
อืมค่ะท่านขาแล้วโครงการนี้เนี่ยอย่างที่ท่านบอกว่าจัดมา2ปีแล้วมี feedback อย่างไรบ้างคะแล้วก็มีผล การดำเนินงานอย่างไรบ้างคะที่ผ่านมา
ผลการดำเนินงาน2ปีที่แล้วนะนับว่าดีมากนะครับเพราะ2ปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากในปี 2562 และ
ค่ะ
2563 เนี่ยเราจัดใน 5 ภูมิภาค
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันตกและภาคกลาง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่ง feedback เนี่ยดีมากมีผู้เข้าร่วมเนี่ยประมาณ 1,800 ราย
อืม
นะครับทั้งหมดเลยนะ2ปีรวมแล้วเนี่ย 1,800 รายแต่เวลาคัดเลือกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาร่วมการในระยะที่2เนี่ยประมาณ900 ราย
ค่ะ
แล้วเมื่อปี 2563 เนี่ยปรากฏว่าคนที่จบเนี่ย สามารถเข้าร่วมกิจกรรมของกรมเนี่ยแล้วสามารถ มีการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเกิดมูลค่าประมาณ316 ล้านบาท
อืม
นะฮะ ใน200กว่ารายนะฮะถ้าถามว่า
ค่ะ
วัดจากไหนเราวัดจากมูลค่าการส่งออกที่เราได้ฐานข้อมูลมาจาก1การ register ผ่านกิจกรรมของกรมแล้วเรามีการ
ค่ะ
cross check กับทางด้านกรมศุลกากร นะฮะว่าเขามีการส่งออกจริง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ก็คือหลังจากที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านไปแล้วเนี่ยทางกรมเองมีการไปติดตามการประเมินผล
ใช่ครับใช่ครับเราประเมินผลจากการที่หนึ่งละเราต้องเสร็จจากกิจกรรมเราก็จะโทรไปถามว่า
อ๋อ
ภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นยังไงบ้างใช่ไหมมีผู้นำเข้าสนใจไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีการเกิด มูลค่าการซื้อขายเท่าไหร่
อา
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเพื่อให้ได้ความถูกต้องเนี่ยเราก็เช็ค cross check กับทางกรมศุลอีกทีหนึ่งว่าเขามี record ส่งออกไปจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งก็ปรากฏว่าในปี 2563 เนี่ยมีมูลค่าถึง 316 ล้านบาท นะฮะ
อืมค่ะท่านคะฟังมาถึงตรงนี้น่าจะมีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจแล้วนะคะผู้ที่จะมีคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะท่าน
คุณสมบัติก็ไม่มีอะไรมากฮะถ้าเป็นผู้ประกอบการนะฮะ SME หรือ Micro SME ก็ตามที่มี
ค่ะ
ลงทะเบียนทางนิติบุคคล
ค่ะ
หรือเป็นวิสาหกิจชุมชนนะฮะก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอะไรมากเพราะเราเปิดนะเพราะตอนนี้รู้สึกจะโครงการพวกนี้จะเป็นการ อบรมทางออนไลน์
อ๋อ
เนื่องจาก สถานการณ์โควิด
ค่ะ
นะฮะเราไปเปลี่ยนแต่ก่อนนี้มันมีเราพัฒนา on physical ด้านไปจัด เป็นโครงการแล้วก็อบรมในต่างจังหวัด
ค่ะ
โครงการนี้ต้องบอกเลยนะฮะโครงการที่เน้นในต่างจังหวัดในภูมิภาคไม่ใช่ใน เมืองใหญ่ๆเพราะเดิมที
อืม
ท่านรองนายกท่านบอกว่าเรามีเมืองรองใช่ไหมที่มี Product ของตัวเองเงี้ยใช่ไหมเขาก็ต้องการส่งออกก็ไปพัฒนาเขาหน่อยใช่ไหมฮะเราก็เลยทำนะฮะซึ่งจริงโครงการนี้จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายคือพัฒนาในภูมิภาคเพื่อการกระจาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ความเจริญทางเศรษฐกิจสู่ภูมิภาคด้วย
ค่ะ ค่ะคือเรียกว่ามุ่งเน้นในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น
ใช่มุ่งสู่ตลาดโลก
ให้ไปสู่ตลาดโลก
ใช่ from local to global ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างผู้ที่มาเข้าร่วมโครงการค่ะท่านมีเงื่อนไขหรือว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างคะที่จะได้รับ
สิทธิประโยชน์เนี่ยนะฮะก็คือหนึ่งได้เข้าร่วมกิจกรรมของกรมที่สถาบัน
ค่ะ
NEA นะฮะสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการ ค้ายุคใหม่นะฮะ
ค่ะ
จัดขึ้นเนี่ยมีสิทธิ์ได้เข้าแล้วก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกรมได้อย่างเช่นงานแสดงสินค้าต่างๆนะฮะที่ผมพูดไปเมื่อ ตอนต้น
ค่ะ
ว่าจะเป็นพวก New Face ใช่ไหมอยู่ในกลุ่มนั้นก็จะแบ่งเป็นโซนเลยเพราะพวกนั้นก็จะคือ
อืม ค่ะ
มัน ผมเคยเข้าไปนะเคยไปดูพวกนี้ก็มีเสน่ห์เพราะ Product เขาอะเกิดจากความคิดของพวกเขา
อื
ใช่ไหมฮะบางทีเราไม่เคยเห็น
ม
Product พวกนี้ในท้องตลาดเป็นความคิดริเริ่มบางทีเงี้ยมันตอบสนองความต้องการ
ค่ะ
หรือมันเป็นสิ่งที่ ทำขึ้นมาโดยความคิดของเขาซึ่งไม่เหมือนใครอะครับ
ค่ะ
มันก็น่าสนใจดีนะฮะนอกจากจะเข้าร่วมงานแสดงสินค้าของกรมแล้วเนี่ยก็ยังได้รับการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของกรมอีกอย่างเช่น Online Business Matching
ค่ะ
ซึ่งกรมก็จะจัดให้นะฮะตอนนี้เป็นแค่แบบว่าการค้าออนไลน์
อา
นะฮะเพราะตอนนี้อย่างโควิดนะฮะก็มีส่วนสำคัญที่เราให้ กรมเราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะ
นะฮะกิจกรรมทั้งต่างๆเนี่ยเป็นออนไลน์หมดก็มีการ
ค่ะ
online Business Matching นะฮะซึ่งก็มีทุกเดือนนะฮะหลังจากพวกนี้ผ่านการพัฒนามาแล้วเราก็จะมี
อืม
เขาคล้ายๆแบบการลองตลาด
อืม
ใช่ไหมโดยการผ่านการ เจรจาการค้าออนไลน์เกิดขึ้นนะให้พวกนี้เขาได้ทดลองนะฮะ
ค่ะ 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 อย่างการเจรจาการค้าออนไลน์กับการเจรจาการค้าแบบปกติเมื่อก่อนเนี่ยค่ะมีความเหมือนความต่างยังไงบ้างคะมีข้อดีข้อเสียยังไงที่ต่างกันคะท่าน
ข้อดีข้อเสียนะมีฮะทั้งสองอย่างมันก็มีทั้งข้อดีมันเหมือนเหรียญสองด้านนะฮะการค้าออนไลน์เนี่ยของที่ดีเนี่ยต้องเรียนตรงๆนะฮะ คือค้าขายได้24 ชั่วโมงนะฮะ
อา
ใช่ไหมฮะอยู่ที่ว่าลูกค้าเราค้าขายได้ทั่วโลกแล้วไปได้เร็วความต้องการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเวลาเปิดปุ๊บหรือเปิดทั้งปีเนี่ยมันมี demand เข้ามาเนี่ยเยอะเราสามารถ PR ได้ทำอะไรได้กระจายได้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนข้อเสียก็คือว่าบางสินค้าเนี่ยมันต้องจับต้อง
อื
ใช่ไหมฮะมันต้องจับต้องโดยเฉพาะสินค้าพวกอาหารเนี่ยมันก็ต้องมีการ
ม ค่ะ
test มีอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้วิธีการส่ง sample ไป
อืม
ใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยมันเป็นวิธีการค้าอีกแบบรูปแบบหนึ่งแต่เมื่อ
ค่ะ
ค้าขายเดินทางไม่ได้มันก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ท่านคะตั้งแต่ที่มีการดำเนินโครงการมาอย่างที่ท่านบอกว่ามูลค่าการส่งออกจริงๆเนี่ยจากผลงานที่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เขาทำกัน 200-300 ล้านบาทอยากจะทราบว่าตอนนี้เนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนที่น่าจับตามองเป็นพิเศษไหมคะ
พวกเกษตรแปรรูปครับกับพวกสินค้าเกษตรเพราะตอนนี้ผมว่าเราพัฒนาสินค้าพวกนี้หนึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญของประเทศนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
รากฐานของประเทศแล้วก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปแล้วก็พวกBCG พวก biotechnology เขาเรียกอะไรฮะ recycle product พวก green product อะไรเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นสินค้าที่ตลาดโลกกำลังต้องการเป็น
ค่ะ
new trend ใหม่
อืม
ในตลาดโลกนะฮะเพราะว่ามันหนึ่งละมันเพื่อ ลดมลพิษไม่สร้าง มลพิษต่อสิ่งแวดล้อมและอย่างมันเพื่อ
ค่ะ
สุขภาพของผู้ใช้ด้วย
อืม
นะฮะ พวกนี้เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกฮะที่ว่าความต้องการในตลาดโลกกำลังมี demand ขึ้นมา
ค่ะอะไรที่เป็นตัวชี้วัดว่าผู้ประกอบการหรือว่าผู้ส่งออกรุ่นใหม่เนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วคะ
ตัวชี้วัดเหรอครับถ้าถามนะฮะก็คือ1ถ้าถามว่าถ้าจะเอาคำจริงๆก็คือเขาต้อง contribute มาสู่มูลค่าการส่งออกให้ได้แล้วเขาต้องยืนอยู่บนตัว
ค่ะ
พื้นฐานพึ่งพาตัวเองได้นะฮะเพราะเราคาดว่าพวกนี้จะเป็น
ค่ะ
real sector จริงๆที่จะเป็นส่วนที่ อะไรอะ support เศรษฐกิจไทยจริงๆรากฐานเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะฐานรากหรืออะไรเงี้ยนะฮะในอนาคตนะฮะแล้วเป็น กลุ่มนี้คือนักรบจริงๆที่จะพาเศรษฐกิจไทย นะฮะสู่ต่างประเทศได้ในอนาคตครับ
ท่านคะการที่เราจะเร่งพัฒนาผู้ประกอบการระดับภูมิภาคให้ก้าวขึ้นสู่ระดับชาติเนี่ยมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบ้างคะ
มีอยู่บ้างฮะในช่วงแรกๆที่เกิดโควิดนะฮะมันก็มีผลกระทบต่อ
ค่ะ
ตลาดโลกนะฮะเพราะว่าเนื่องจากมันไม่ใช่เกิดที่ประเทศไทยประเทศเดียว
ค่ะ
นะมันเป็นวิกฤตทั่วโลก
ค่ะ
นะมันก็อาจจะทำให้ความต้องการหรือการค้าระหว่างประเทศติดขัดบ้างเนื่องจาก
ค่ะ
หนึ่งละ ก็ประสบมันต้องยอมรับว่าโควิดเนี่ยทำให้ ทั่วโลกเนี่ยเกิดปัญหาเศรษฐกิจ ชะงักกันเหมือนกัน
ค่ะ
ในช่วงแรกเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจโลกชะงักมันก็ทำให้ความไม่แน่ใจของ ผู้ประกอบการเนี่ย ไม่แน่ใจในการลงทุนเพิ่มใช่ไหมก็อาจจะมีผลว่าผู้ประกอบการไม่กล้าตัดสินใจลงทุนเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีผลไปถึง เรื่อง การขาดแคลนพอถึงปุ๊บเนี่ยมันก็คือ
อืม
คล้ายแบบสายป่านสั้นนะฮะถ้าพูดง่ายๆเงินทุนหมุนเวียน
อืม ค่ะ
ของ SME เนี่ยมีจำกัด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะในเมื่อมันเป็นเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมันก็เลยทำให้ขาดแคลน
ค่ะ อา
เงินทุนที่จะไปพัฒนาสินค้าหรือ ทำเรื่องการตลาดต่อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะท่านคะเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านสนใจในเรื่องของข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศสามารถเข้าไปในช่องทางไหนได้บ้างคะเพื่อจะหาข้อมูลเพิ่มเติม
ได้ครับเพราะทางกรมเนี่ย เรามี หน่วยงานหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการค้ายุคใหม่
ค่ะ
นะฮะซึ่งหน่วยงานนี้จะเป็นคนที่พัฒนาองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการนะฮะทั้ง
ค่ะ
ที่สนใจ ในตลาดต่างประเทศนะฮะก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์
ค่ะ
ditp.go.th นะฮะหรือ nea.ditp.go.th
ค่ะ
และทาง LINE เนี่ยก็ at นะเครื่องหมาย @nea.ditp หรือทาง Facebook อีกทางหนึ่งนะฮะก็พิมพ์เข้าไปว่าสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการค้ายุคใหม่
ค่ะ
ซึ่งเวลาท่านเข้าไปแล้วเนี่ยท่านจะเห็นพวกโครงการต่างๆที่น่าสนใจอย่างตอนที่ผมเคยเข้าไปนะดูตอนที่เขาทำเรื่องขึ้นมาเนี่ย มันมีหลายโครงการนะที่น่าสนใจแล้วมันเหมาะสมกับยุคการค้าใน New Normal
ค่ะ
นะอย่างเช่น การค้าออนไลน์หรือการใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศ
อืม
มีการพัฒนาถึงการสอนให้ทำว่าการถ่ายรูปยังไงให้ดึงดูด
ค่ะ
นะฮะเป็นภาพที่ดึงดูดต่อความสนใจของผู้ที่ต้องการซื้อของ
ค่ะ
นะหรือการสร้างคอนเทนต์
อา
นะฮะหรือเรื่องของการเรียนรู้เรื่องโลจิสติกในยุคใหม่ว่ามีวิธีการยังไงนะและการพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของตลาดพวกโครงการพวกนี้จะอยู่เป็นราย
ค่ะ
list ออกมาอยู่ในช่องทางทางนี้ทั้งหมดนะซึ่ง
อืม
ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้และสนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้ครับ
คุณผู้ชมคะและนั่นก็คือภาพรวมการส่งออกของบ้านเราในปีนี้รวมไปถึงภาพรวมของโครงการพัฒนาผู้ส่งออกรุ่นใหม่นะคะเชื่อเหลือเกินนะคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นองค์ความรู้และเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะสามารถพัฒนาผู้ประกอบการในระดับภูมิภาคให้ก้าวเข้าสู่ระดับชาติและก้าวขึ้นไปสู่ระดับสากลต่อไปได้ในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรานะคะท่านเอกฉัตรศรีตวรรัตน์ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะขอบพระคุณค่ะ